สวัสดีค่ะทุกคนมายกับเอเชียเป็นแดนเซอร์พี่ Burin นะคะ วันนี้เราก็จะไปทัวร์พี่ Burin ที่เชียงใหม่กันค่ะ คนนี้พี่จิ๊กดูแลทั้งวงนะคะ คนนี้พี่ปอขายงานแล้วก็ดูแลพี่บุ โอ้โห คนนี้มือกลองค่ะ คนนี้พี่เป้มือคีย์บอร์ด คนนี้พี่บาสดีเจค่ะ คนนี้พี่เก่งมือแซกโซโฟนค่ะ พี่เมย์มือเบส แล้วก็อีกคนนึงก็พี่จักรมือเบสเหมือนกัน คนนี้พี่สปายเป็นคอรัสนะคะ พี่ดิวก็เป็นคอรัสเหมือนกันค่ะ นี่ Doctor Strange นะคะเอ้ย พี่ Burin นั่นเองค่ะ <laughs> The Soul Smith เป็นวงที่จัดเต็มเรื่องเครื่องดนตรีมากๆนะคะ ถ้างานไหนเวทีใหญ่พี่บุก็จะจัดคอรัส 3 คนแดนเซอร์ 3 คนไปเลยค่ะ งานนี้แดนเซอร์ก็จะเป็นไมค์กับเอเชียนะคะ แล้ววันนี้ทีม Burin And The Soul Smith เราก็จะไปบุกที่ Frost Maya Chiang Mai นะคะ ไปดูบรรยากาศงานวันนี้กันค่ะว่าสนุกแค่ไหน
นี่ร่องรอยการฉีกขา
วันนี้ขอเสียงปรบ วันนี้ขอเสียงปรบมือดังให้กับชาวเชียงใหม่แล้วก็วง The Soul Smith Backstage ของเราวันนี้ตบมือให้เชียงใหม่จริงๆนะพวกคุณยอดเยี่ยมมากๆขอบคุณมากๆ
แล้วเจอกันนะคะทุกคน
พอคันแล้วคันแล้ว คันแล้วเดี๋ยว